Amarin Tiwi.
หนูทดลอง Little Explorers
สนับสนุนโดยบ้านและสวนแฟร์ Living Festival
หลังคาสีอะไรนะจ๊ะ
เหลืองค่ะ
หลังคาสีเหลืองแล้วตัวบ้านล่ะ
ฟ้าค่ะ
บ้านเหลืองฟ้ากันเลยทีเดียว
สดใสมากเลย
วันนี้น้องชาวบุญจะพาเพื่อนๆไปย้อนเวลากันค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูเรื่องเก่าเล่าอดีตกันที่ไหนคะ
ที่พิพิธบางลำพูค่ะ ช่วงเด็กฝึกงาน
วันนี้พี่แพรวและน้องชาบูพาเพื่อนๆมาดูงานฝีมือสุดว้าว บ้านโบราณจิ๋วที่เล็กมากๆ แต่ละเอียดเหมือนบ้านจริงทุกมุมเลยค่ะ
เฮ้ยพี่แพรวคะทำไมบ้านรถมีคนด้วย มีต้นไม้ด้วยมันสวยจังเลยอะค่ะ
เนาะเหมือนของจริงมากเลยใช่ไหมชาบู
ใช่บอกจริงมากน่ารักมาก
ดูสิ มีทั้งเสาไฟฟ้า มีสายไฟมีคน
ใช่
มีพระด้วยนะเนี่ย
ใช่มีเยอะเลย
โอ
น่ารักมาก
้
หนูสงสัยว่าเขาทำออกมาแบบนี้ได้ไงแล้วเขาใช้อุปกรณ์ยังไง
อืม
เหมือนจริงมาก
ชาบูรู้ไหมว่าเขามีคนที่ทำโมเดลบ้านจิ๋วแบบนี้ด้วยนะ ซึ่งวันนี้พี่พอตั้งใจว่าจะพาชาบูไปฝึกงานเป็นนักทำโมเดลบ้านจิ๋ว ชาบูจะได้ลองทำแบบนี้เลย แต่ออกมาจะสวยเหมือนพี่เขาไหมเนี่ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน และอยากบอกว่าทุกอย่างที่เห็นนะเป็นงาน handmade ทั้งนั้นเลยด้วยนะอ่า
นี่ เราเริ่มจากทำง่ายๆก่อนไหม
อ่ะได้เดี๋ยวต้องไปดูว่า basic basic ต้องเริ่มจากยังไง แล้วก็พอเสร็จแล้วเนี่ยต่อไปชาบูอาจจะทำเป็นโมเดลบ้านจิ๋วของตัวเองแบบนี้ก็ได้ งั้นเดี๋ยวเราไปหาพี่คนนั้นกันดีกว่าเนาะ
ไปค่ะ
โอเคค่ะ
ตอนเด็กแจ๋วสร้างโมเดลจิ๋ว
และนี่ก็คือพี่เบนซ์ค่ะชาบูเป็นนักทำโมเดลบ้านจิ๋วนั่นเอง สวัสดี
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ทุกอย่างที่หนูเห็นเนี่ยพี่ทำเองหมดเลยเหรอคะ
ทำเองหมดเลยครับผม
อ๋อแล้วอันไหนใช้เวลานานสุดเหรอคะ
ก็มีชิ้นใหญ่เหมือนกัน
อ๋อ
เป็นสามเดือนครับผมชิ้นใหญ่เลยน้องใหญ่กว่าพวกนี้หลายเท่าเลยครับ
นานมาก
สเกลยาวเป็นสองเมตรกว่าครับ
โอ
ความก้ว้างแต่เป็นเรื่องราวเป็นหมู่บ้านอะไรครับ
แล้วไอ้ของจู่ๆที่หนูเห็นนะคะบางอันพี่พี่ทำเองหมดเลยหรือว่าบางมีมีซีมั่งมีของตัวเองมั่ง
มีบางอย่างที่เป็นเหล็กหรือของที่เป็นพวกสารตะกร้าสารอะไรเงี้ยพี่ซื้อมาแล้วก็ต้องมาทำสีให้มันเก่าเองครับผมแล้วก็อย่างอื่นก็ทำเองเป็นงาน สามดี บ้างปั้นมือบ้างน้องครับ
บางอย่างก็คือปั้นขึ้นมาเองเลย
ครับผม
แล้วก็มีใช้เป็นเหมือนเอ่อเครื่องปริ้น
ใช่เครื่องปริ้น สามดี ด้วยครับใช่เลยครับ
อ๋อจุดเริ่มต้นของพี่ในการทำบ้านจิ๋วเริ่มจะเริ่มต้นจากอะไรเหรอคะ
คือพี่เล่นต้นไม้บอนไซย่อส่วนมันเป็นต้นไม้จากต้นใหญ่เรามาย่อให้เป็นต้นเล็ก แล้วเสร็จแล้วพี่ก็เออคิดว่าถ้าจะมีบ้านสักหลังหนึ่งไปอยู่ในต้นไม้ก็เออน่าจะสวยก็เลยลองมาใส่ดู พอทำมาแล้วบังเอิญคนชอบก็เลยมาทำเป็นบ้านเดียวๆเลยครับ คือมีคนสนใจเยอะครับ เปิดประมูลดูตอนแรกไม่รู้ว่าเออฝีมือประมาณนี้ต้องราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ชิ้นแรกก็ได้มา สามพันเจ็ดร้อย บาท นั่นชิ้นแรกเลยครับ
อืม ชิ้นแรกเป็นอะไรเหรอคะ
เป็นบ้านร้านขายของชำครับผม ชิ้นใหญ่เหมือนกันแต่ก็งานไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่เป็นชิ้นแรกๆที่ทำออกมาครับ ก็ค่อยๆพัฒนามาเรื่อยๆครับผม
อ๋อ
ขณะที่พี่เบ้นทำอะค่ะ มันต้องเป็นไซส์อะไรไซส์เล็กหรือไซส์ใหญ่คะ
มันมีสามสี่ไซส์ครับเป็นใหญ่ก็หนึ่งต่อสิบสองเป็นสเกลครับผม ก็มันมีหนึ่งต่อยี่สิบสี่หนึ่งต่อสามห้าหนึ่งต่อแปดสิบสี่อะไรเนี่ยครับผม
อือหือ
ตัวเลขยิ่งน้อยคืออย่างเช่นว่าหนึ่งต่อสิบสองก็ยิ่งใหญ่ครับผม
ยิ่งใหญ่อ่ะถ้าตัวเลขเยอะก็จะเป็นไซส์เล็กลงไปเรื่อย
ใช่ ถ้าตัวเลขเยอะก็ไซส์เล็กลงเรื่อยๆใช่ครับผม
วันนี้หนูขอเริ่มฝึกงานเลยได้ไหมคะ
ได้เลยจัดไป
ๆโอเคงั้นเริ่มจากวันนี้ชาบูทำอะไรก่อนดีเอาขอแบบยากๆออกมาเป็นโมเดลแบบพี่เบนเลยนะคะเนี่ย
มาเริ่มงานกัน ได้เลยมา
ขอของ่ายๆค่ะของง่ายๆเริ่มเริ่มเริ่มจากหนึ่งตรงนี้ก่อน
อ่า
เริ่มจากของปั้นก่อนไหมอยากให้ชาบูลองปั้นก่อนตัวนี้ อยากดูว่าฝีมือเป็นยังไงบ้างชิ้นแรกของชาบู
อ่า
เริ่มจากผลไม้อะไรดี
ผลไม้อะไรก็ได้ค่ะที่มันแบบทำง่ายๆนิดนึง
ง่ายนิดนึง
ทุเรียนทุเรียนทุเรียน ยากไปเหรอ
ยาก
เอากล้วยไหมกล้วยแล้วสองสามลูกก่อน
เอ่อ
กล้วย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 
ชอบกินนี่
โอ้ย
อ่ะกล้วยกล้วย
เดี๋ยวมาลองกันเลยครับ อันนี้คือ e-foxy ครับผม ใช้สำหรับงานช่างทั่วไปแต่เอามาประยุกต์ใช้ประดิษฐ์งานเป็นโมเดลครับผม ปั้นแล้วมันจะอยู่จะแข็งจะอยู่ทนนาน
แล้วมันต้องใช้อันนี้อย่างเดียวเหรอคะหรือว่าใช้ดินน้ำมันอย่างอื่นได้ด้วย
ดินน้ำมันใช้ไม่ได้ครับผม ดินน้ำมันมันจะนิ่ม พอเป็นรูปร่างโดนความร้อนก็ละลาย จะมีดินไทยอยู่ ดินไทย ดินญี่ปุ่นเป็นดินปั้น
เราจะให้ชาบูเริ่มปั้นจากผลไม้ที่ชอบกินก่อนนะคือกล้วยนั่นเองนะออกมาจะเป็นยังไง
หนูเปลี่ยนแล้วนะคะตัวแรกเห็นหนูจะทำเป็นกล้วยแต่ว่าเปลี่ยนเป็นแอปเปิล <laughs> เสร็จแล้ว
เปลี่ยนมาหลายรอบมาก ตอนแรกจะเป็นกล้วย เปลี่ยนเป็นสตรอเบอรี่ เปลี่ยนเป็นแตงโมสุดท้ายได้ออกมาเป็นจะทำส้มนี่แต่ออกมาเป็น
แอปเปิลแอปเปิล
แอปเปิ้ลโอเค
อืมสแกน
ระหว่างที่ชาบูเปลี่ยนไปหลายอย่าง พี่เบนซ์ก็ได้เป็ดมาหนึ่งตัวแล้วนะคะ อันนี้คือเป็ดไหมคะหรืออะไรคะเนี่ย
ใช่ เป็ดต้ม
เป็นปักกิ่ง
เป็ดต้ม
เป็ดต้ม
ชาบู
นึกถึงติ่มซำเลยอ่ะ
ชาบู ชาบูเปลี่ยนไปหลายอย่างมาก แต่เนี่ยพี่เบนซ์ได้แบบเป็ดสวยงามมากๆเลย
พี่ทำง่ายจังคะพี่เรียนมาหรือว่าทำเองคะ
พี่ไม่ได้เรียนมาน้องพี่จบอย่างอื่นมา แต่ก็มาหัดมีความชอบศิลปะอยู่แล้วด้วยครับ หัดไปเรื่อยๆครับผม
โอ้นี่สุดยอดมากเลยอ่ะหลังจากที่เราปั้นเสร็จขั้นตอนต่อไปนี่คือเราต้องทำอะไรต่อคะพี่เบนซ์
มาเก็บรายละเอียดอีกทีนึงครับ แล้วก็มาพ่นสีขั้นตอนสุดท้าย
อ๋อโอเค
สวยมากเลย
อ่างั้นไปขั้นตอนต่อไปเลยดีกว่าค่ะ
เดี๋ยวมาลองทำตัวบ้านกัน
อ่า
อ่าประกอบ
อุ้ย
ขึ้นสักหลังหนึ่ง
โอเค
โอ้ยเยยเยย พี่เบนขายเท่าไหร่หรอคะ
ชิ้นหนึ่งก็หมื่นห้าถึงสองสามหมื่นเคยเยอะสุดก็เป็นหลักแสนอยู่เหมือนกันครับ
หนูทดลอง Little Explorers
ก่อนหน้านี้ได้ฟังเรื่องราวการทำโมเดลจิ๋วบ้านโบราณจากพี่เบนซ์กันไปแล้ว ตอนนี้ชาบูของเราจะได้ลงมือทำจริงๆแล้วค่ะ มาดูกันว่าการเป็นช่างทำบ้านจิ๋วต้องละเอียดกันแค่ไหน
เรามาเริ่มทำบ้านกันเลยนะครับ มาเริ่มจากโครงสร้างบ้านกันเลย ใช้พวกแผ่นพลาสวูด ทำตัวบ้าน พร้อมยัง
พร้อมค่ะ
ไปทำกันเลยครับ ทำบ้านเป็นกล่องสี่เหลี่ยมหลังคาจั่ว
แบบง่ายๆ
ใช่แบบง่าย
แล้วขนาดที่ทำเป็นขนาดเท่าไหร่เหรอคะ
ๆ ขนาดหนึ่งต่อสามห้าครับ
หนึ่งต่อสามห้า
อย่างนี้
เว้นแบรนด์เนมใหม่แพงแพงแพงมากๆจ่ายแล้วตาสว่างจิ๊บ
อ่า
โอเคค่ะ
ประกอบตัวบ้าน
ประกอบตัวบ้าน เราก็เอาบ้านทั้งสี่ด้านมาขึ้นทรงประกอบกันโดยใช้
เก้า
ใช่แล้ว
สิ่งที่สำคัญที่สุดคือกระดาษ
อ้าว
หยอดกาวปุ๊บตั้งเลย
อ้าวอู้
วางเลยชาบู
อ่าชาบูช่วยพี่เบนจับเดี๋ยวพี่เบนหยอดกาวให้เพราะว่ากาวนี่เป็นกาวกาวร้อน
อ่าโอเค อ่าช่วยจับนี่ข้างบน จับนี่ก่อนโอเค
อ่าเธอจับอันนี้ อ่า
นี่ก็หยอดกาว
หยอดไปปุ๊บมันติดพื้นเลย
ใช่หยอดแล้วติดเลยแข็ง
หยอดปุ๊บติดปั๊บ
ใช่
ต้องเป็นกาวร้อนเท่านั้นใช่ไหมคะสำหรับการทำโมเดลแบบนี้
บางทีก็เป็นกาวยางบ้างแล้วแต่ชิ้นงานครับ
อ๋อ
บางชิ้นก็กาวร้อนใช้ไม่ได้
ตรงนี้ทำเป็นประตูเปิดปิดได้ไหมคะ
อ๋อเหรออย่างเช่นอะไรอ่ะ
นี่พวกงานโฟมที่แกะโฟมอะไรเนี่ยครับเดี๋ยวเรามาเก็บพื้นที่บ้านก่อน
ค่ะ
เย้ได้โครงบ้าน
เย้ได้ของบ้านแล้วต่อไปเราทำอะไรต่อคะเราได้ของบ้านแล้ว
ก็มาทำหลังคากันต่อเลยครับชิ้นต่อไปจะมาใส่หลังคากัน
ว้าวอุ้ยประตู
ใส่ประตูก็
ประตูเปิดปิดได้ไหมคะเนี่ย
ปิดไม่ได้แล้ว ยึดประตูไว้เลยรับแขกตลอด
เปิด แล้วหลังคาต้องทำยังไงอะคะพี่เบน
เอานี้มาต่อ
หลังคาเดี๋ยวใช้กระดาษลัง
อ่าอืมให้มันเป็นลอนๆใช่ไหมปกติชาบูหลังคาที่เคยเห็นมันเป็นยังไง
ครับเป็นลอนๆ ใช่
มันเป็นแบบเหมือนอย่างนี้เลย
อ่าเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องใช้กระดาษแบบนี้เปลี่ยนวัสดุ
แล้วก็มาวัดขนาดเทียบ อันนี้พี่ตัดหลังคาไว้ให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวให้ชาบูมาช่วยติดกาวนะ
โอเค
เรามาติดหลังคากัน
อ่าเรามาทำหลังคากันค่ะ
เอ
เย่
อันนี้เหมือนบ้านในจินตนาการของชาบูไหมบ้านที่
อ่ะ
เออ
อยากจะทำออกมาอย่างนี้ปะ
ใช่
โอเค
อ่า
อ่า อาชาบูละเลงเลย
ตรงกลาง
ต้องทาหนาแค่ไหนคะพี่
ทาบางๆเดี๋ยวทาให้ทั่วเลย อันนี้พี่ทำตัวบ้านเสร็จแล้วก็เดี๋ยวให้ชาบูมาทาสีหลังคาทาตัวบ้านกันเลยแล้วแต่ชาบูเลยเริ่มจากจินตนาการเลย
ยี่ นี
อยากได้สีอะไร
่ แบบนี้ก็ของชอบเลยสิคะอ่ะหลังคาสีอะไรนะจ๊ะ
เหลืองค่ะเหลืองค่ะ
หลังคาสีเหลืองแล้วตัวบ้านล่ะ
ฟ้าค่ะฟ้าค่ะ
บ้านเหลืองฟ้ากันเลยทีเดียว
สดใสมากเลย
อ่ะจัดไป
เสร็จแล้วค่ะบ้านของหนูแต่หลังคาของเป็นสีเหลืองประตูของเป็นสีฟ้าบ้านของเป็นสีขาวนะคะ
อ๋อสไตล์มินิมอลใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่
น่ารักมากเลยครับประตูสีฟ้าด้วย
สีสันสดใสมากค่ะพี่เว้น
สดใส <laughs> ที่จริงมันจะเป็นมี detail รายละเอียดเยอะมากกว่านี้แต่อันนี้ชาบูทำได้แค่นี้ก็ถือว่าเก่งแล้วครับสีก็สวยแล้ว
อ๋อ
พัฒนาอีกนิดนึงต่อไปก็เผื่อจะได้มีรายได้เสริมแบบนี้บ้าง
งานที่หนูทำเนี่ยก็คิดว่ายากอยู่นะแล้วหลังที่พี่เบนทำน่ะน่าจะยากกว่าอีกพี่เบนขายเท่าไหร่หรอคะ
ใช่ครับยากอยู่ผมเป็นรายละเอียดเยอะชิ้นหนึ่งก็หมื่นห้าถึงสองสามหมื่นสี่ห้าหมื่นก็มีครับ
โอ้โห
โอ้โห
เคยเยอะสุดก็เป็นหลักแสนอยู่เหมือนกันครับ
โอ้ถือว่ารายได้ดีมากแต่ก็ต้องแลกกับทั้งความอดทนความประณีตเนาะแล้วก็เรื่องของความมีศิลปะด้วยนะคะเป็นจินตนาการต่างๆของเราที่ใส่ลงไปแต่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจมากเลยนะน่าสนใจไหมชาบู
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
น่าใจมาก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 
โอ้โหชอบเลยใช่ไหมเด็กๆก็น่าจะชอบนะคะถ้าเกิดว่าคนไหนที่แบบชอบทำงานแบบนี้อืม
ใช่เด็กๆชอบครับพวกสไตล์นี้ ใช่ครับ เด็กๆส่วนใหญ่จะมาดูกันบ่อยครับ
แล้วสมมติว่าถ้าหนูสนใจหรือเพื่อนๆสนใจต้องไปฝึกอะไรอีกต่อมั่งเหรอคะ
ต้องไปฝึกเรื่องแบบมีสมาธิในการลงสีอย่างเงี้ยครับแล้วก็หัดฝึกปั้นใหม่ฝึกปั้นใหม่ อ่า อันแต่นี้ก็สวยแล้วแต่ก็ต้องพยายามเยอะๆจะได้สวยยิ่งขึ้นกว่าเดิม
ไป ปกติสีที่เราใช้อะจะเป็นสียังไง
ปกติสีที่ใช้จะเป็นสีน้ำบ้างสีอะคริลิกจะเป็นส่วนใหญ่ครับก็มีไอบัตด้วยอีกอย่างหนึ่งทั้งหมดเป็นสีสามประเภทครับใช้ไอบัตพวกนี้ครับ
อ๋อ
แต่เป็นงานละเอียด
ค่ะคือจริงๆแล้วเนี่ยพอเราทำเป็นเอ่ออาชีพหรือว่าเราทำขายมันก็ต้องมีแบบ detail ต่างๆที่มันละเอียดกว่านี้เนาะแต่ว่าวันนี้เนี่ยให้น้องชาบูมาลองฝึกงานได้เท่านี้ก็ถือว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ ถือว่าเก่งมากแล้วครับวันนี้
เยี่ยม แล้ว เป็นยังไงบ้างคะผลงานของตัวเองวันนี้
น่ารักมากแต่ว่ามันก็ยากอยู่นะ
ยากอยู่ใช่ไหมคะอยากให้มีอะไรเพิ่มเติมในบ้านของเราอีกบ้างอ่ะ
อืม
แต่จะเอาอย่าไปบอกน้องกระต่ายนะจะเอาแอบเอาเตียงนอนของน้องมาใส่ในนี้
อ๋อ
ก็ให้หนูแฮมสเตอร์อยู่ข้างใน
โอ้โหเป็นบ้านหนูแฮมสเตอร์แทน
อืม
ก็เป็นจินตนาการของน้องชาบูนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่สนใจอยากจะทำอย่างนี้เป็นอาชีพเราก็ต้องเริ่มต้นจากฝึกฝนเนาะในการลงสีในการปั้นในการแบบใส่ไอเดียต่างๆเข้าไปเยอะๆเลย
ใช่ครับผม
วันนี้หนูขอบคุณพี่เบนมากเลยนะคะ
ครับสวัสดีครับผม
ที่ สอนหนูทำบ้าน
ครับไปฝึกฝนเยอะๆนะครับ
ได้ ค่ะหนูจะไประบายต่อที่บ้าน
อืม
ได้ไปหาของแต่งมาเพิ่มอ่าไปประดิษฐ์ของมาใส่ในบ้าน
พี่เบนค่ะถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะมาเอ่อสั่งให้พี่เบนทำผลงานสวยๆแบบนี้ ติดต่อมาได้ที่ไหนบ้างเหรอคะ
เข้าไปติดต่อได้ที่เพจโมเดลจิ๋วบ้านโบราณเลยครับผม
อืมเป็นเพจ Facebook
ใช่ครับผม
อ่าทักเข้ามาในนั้นได้เลย
ทักได้เลยครับผม
อืมโอเค
ช่วงหน้าหนูทดลองจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย <laughs> วันนี้น้องชาวบุญจะพาเพื่อนๆไปย้อนเวลากันค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูเรื่องเก่าเล่าอดีตกันที่ไหนคะ
ที่พิพิธบางลำพูค่ะ หนูทดลอง Little Explorers
สนับสนุนโดยบ้านและสวนแฟร์ Living Festival
ช่วงเด็กพาเที่ยว
ย่านบางลำพูเป็นอีกย่านที่เก่าแก่ของกรุงเทพค่ะ ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวน่าสนใจมากมายเลย
วันนี้น้องชาวบุญจะพาเพื่อนๆไปย้อนเวลากันค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูเรื่องเก่าเล่าอดีตกันที่ไหนคะ
ที่พิพิธบางลำพูค่ะถ้าอย่างนั้นเราเข้าไปดูกันค่ะ
ไป
ไป
โอ้ชาบู ว้าวนี่ไปตรงนี้ดีกว่า นี่มีพี่เขารออยู่ด้วยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาชมพิพิธบางลำพูใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เชิญลงทะเบียนด้านนี้เลยค่ะ
ได้เลยค่ะ ลงทะเบียนก่อน
สำหรับพิพิธภัณฑ์ของเรานะคะสำหรับผู้ใหญ่จะค่าตั๋ว
ค่ะ
สามสิบ บาทแต่ว่าสำหรับเด็กจะเข้าชมได้ฟรีค่ะ
อ่า
นิทรรศการของเราจะแบ่งเป็นสองส่วนนะคะ ส่วนแรกจะเกี่ยวกับภารกิจของกรมธนารักษ์ค่ะ ส่วนส่วนที่สองจะเกี่ยวกับภูมิปัญญาของชุมชนบางลำพูค่ะ
อ๋อ ค่ะ
กรมธนารักษ์ก็เป็นกรมที่อยู่ภายใต้การดูแลของกระทรวงการคลังนั่นเองค่ะ จะมีภารกิจทั้งหมดหลักๆสี่ด้านด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเราจะไปรับชมกันค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวไปเฉลยที่ห้องพิพิธภัณฑ์ไปกันค่ะ
น้ำเหมือน
ห้องนี้จะเป็นเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาก่อนจะเป็นพิพิธบางลำพูนั่นเองค่ะเริ่มแรกในสมัยรัชกาลที่ห้านะคะ
ค่ะเออ ค่ะ
เป็นบ้านพักของพระยานาราภักดี
อืม
อธิบดีกรมเก็บหรือกรมธนารักษ์นั่นเองค่ะ ต่อมาก็ได้มีหน่วยงานต่างๆมาขอใช้พื้นที่ค่ะ
อ๋อ
ก็จะมาขอใช้เป็นโรงเรียนช่างพิมพ์วัดสังเวชค่ะ จะเป็นโรงเรียนพิมพ์แห่งแรกของประเทศไทยเลยค่ะ
อ๋อ
มันไม่เหมือนพิพิธภัณฑ์มันเหมือนโรงแรมมากกว่าเหมือนโรงแรมมากกว่า
<laughs> สวยใช่ไหมคะ อ๋อ สวยมากเลย
ค่ะเดี๋ยวไปต่อเป็นเกี่ยวกับห้องเกี่ยวกับภารกิจกรมกันค่ะ
ตรงนี้
โอเคค่ะ ว้าว
ห้องนี้จะเป็นห้องธรรมาภิบาลอารักษ์ค่ะ
อ่า
ค่ะทางด้านนี้ก็จะเป็นเหรียญค่ะ เหรียญกระสาบเราก็จะมีทั้งหมดสามชนิดด้วยกันค่ะ แล้วก็จะมีการวางลวดลายที่ไม่เหมือนกันนะคะ จะแบ่งเป็น European Turning แล้วก็ American Turning ค่ะ
อะไรคือ turning เหรอคะ
American Turning ก็คือวางลายค่ะ ด้านหน้าจะตั้งขึ้น ส่วนด้านหลังจะคว่ำลงค่ะ เวลาหมุนแนวดิ่งก็จะได้เห็นภาพเป็นแบบนี้นั่นเองค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ส่วนเหรียญที่ระลึกส่วนมากนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ จะเป็น European Turning ค่ะ ก็คือลวดลายทั้งสองฝั่งจะ ไปในทิศทางเดียวกันนั่นเองค่ะ อันนี้จะเป็นเหรียญประจำจังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ ส่วนด้านนี้จะเป็นกระบวนการผลิตค่ะ ปัจจุบันก็จะมีวิธีที่ทันสมัยขึ้นค่ะ ก็คืออ่าเมื่อปั้นดินน้ำมันเสร็จแล้วก็นำเข้าเครื่องคอมพิวเตอร์แล้วก็แกะลายได้เลยค่ะ
ค่ะ อ๋อ เดี๋ยวนี้ก็ทันสมัยขึ้นมาไม่ต้องไปทำหลายขั้นตอนใช่ไหมคะโอ้อันนี้คืออะไรเหรอคะ
อันนี้จะเป็นโมเดลจำลองที่ราชพัสดุค่ะ จะเป็นแค่ตัวอย่างเท่านั้นค่ะ เราจะใช้สำหรับเขตวัฒนาแล้วก็เขตคลองเตยทางด้านนู้นค่ะ
อื
ใหญ่มาก
ม
สำหรับตรงนี้จะเป็นห้องสีสันบางลำพูค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในกันว่ามีอะไรบ้างค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปย้อนอดีตกันนะคะ ผ่านอุปกรณ์ค่ะ
ค่ะ
จะเป็นหนังสือนั่นเองค่ะลองเปิดดูไหมคะ
ค่ะ เปิดค่ะ อ๋อดึงเนื้อมาแบบนี้อุ้ยอุ้ยชาบู
โอ๊ย
มันคือประตูน้
ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปหาคุณลุงในสมัยรัชกาลที่หนึ่งกันค่ะ
ำคุณลุง
เขายังอยู่อีกเหรอ
เฮ้อนั่นน่ะสิไปดูดีกว่า
ห้องนี้จะเป็นพระนครเซ็นเตอร์ค่ะ ก็จะเป็นศูนย์รวมมหรสพต่างๆค่ะ ทางด้านนี้จะเป็นละครร้องแม่บุญนาคค่ะ นอกจากนี้ก็จะมีโรงหนังบุษยพันธ์ที่ฉายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ แล้วก็จะมีคณะลิเกหอมหวนด้วยค่ะ
ค่ะ อ่าคือเหมือนแบบเป็นศูนย์รวมความบันเทิงสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ่าหุ้ยมี
อันนี้จะเป็นน้องมอมแมมค่ะ
คนอยู่ตรงนี้ด้วย
น้องมอมแมมกำลังแอบดูอะไรดู ลองดูได้นะคะ จะเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆของพิพิธภัณฑ์เราค่ะ
แล้วทำไมมอมแมมเขาถึงกินดูอยู่อย่างนี้เหรอคะ
อ๋อ เพราะว่าเขาเป็นตัวอย่างของคนไร้เบี้ยค่ะ
น้องมอมแมมเขาแบบว่าเอ่อเงินมีไม่พอที่จะมาดูอันนี้ก็เลยต้องมาแอบดูตามดูแบบนี้ไง เหมือนเลย เหมือนเด้เลยกับฝาแฝดเลย
ชาบูของเรากำลังตื่นเต้นสุดๆเลยค่ะ เพราะว่าในพิพิธภัณฑ์มีของเก่าหายากให้ชมเยอะมาก
เดี๋ยวโซนนี้จะเป็นโซนเกี่ยวกับวิถีชีวิตของชาวบางลำพูค่ะ
ว้าว
เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ
โอ้ โหเยอะมากเลย
ทางด้านนี้จะเป็นศิลปะการแทงหยวกกล้วยค่ะ จะเป็นภูมิปัญญาของชุมชนวัดใหม่อมตรสค่ะ
แทงหยวกกล้วย
แทงเป็นลายไทยแบบนี้ค่ะ ส่วนมากจะใช้ในงานอวมงคลมากกว่าค่ะ ใช้ในงานศพนั่นเองค่ะ
อืม อ๋อ
ทางด้านนี้จะเป็นอ่าข้าวต้มน้ำวุ้นค่ะ จะเป็นภูมิปัญญาของอ่าชุมชนวัดสามพระยาค่ะ
ต้มน้ำวุ้น อ๋อ เฮ้ยพี่เราเคยกิน
เหรอ
ใช่ยาบูรู้จักไหม
นี่ของจริงหรือของปลอมอ่ะ
อ้าวเขาเขาเรียกว่าข้าวต้มน้ำวุ้นเหรอคะ
ใช่ค่ะ ก็จะทำมาจากข้าวเหนียวแล้วก็ห่อด้วยใบตองแล้วก็นำไปต้มประมาณสองชั่วโมง
เรียกว่าขนมสามเหลี่ยมมาตลอดเลยขนมสามเหลี่ยมมาตลอดเลยค่ะ
อ๋อ
นั่น
ฝั่งนี้เป็นเครื่องถมค่ะของชุมชนบ้านบ้านพานถมค่ะ
อ๋อ อ่า
สีดำๆนี้ก็คือยางอ่าตะนอยนั่นเองค่ะก็จะ
อ่า
ไว้สำหรับใส่ด้านในแล้วก็ตอกลายลงไปค่ะอ่าส่วนทางด้านนี้นะคะจะเป็นอ่าทองคำเปลวค่ะก็จะคลุกประมาณแปดชั่วโมงค่ะก็จะได้ออกมาเป็นทองแล้วก็เอานำไปอ่าแปะพระพุทธรูปค่ะ
ทอง อ๋อ โอ้โห อ๋อ
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะเป็นวิถีชีวิตดั้งเดิมของชาวบางลำพูค่ะ
น้องๆที่มาที่นี่นะคะ จะได้เห็นวิถีชีวิตของคนบางลำพูในอดีตตั้งแต่ของใช้เสื้อผ้ายันบ้านเรือนสมัยก่อนเลยค่ะ
ว้าว
ทางด้านนี้จะเป็นต้นจำลองของต้นลำพูค่ะ
อ๋อ
แล้วก็จะมีกิ่งที่ชาวบ้านเก็บมาให้เราด้วยค่ะ กิ่งของต้นที่อายุร้อยกว่าปี
โอ้โห
จะอยู่ทางด้านนี้ค่ะ
ค่ะ
แล้วมันมี
เป็นกิ่งจริงเลยเหรอคะ
มันมีผลด้วย
ค่ะใช่ค่ะ
ใช
ตัวผ่ลจะมีรสเปรี้ยวส่วนมากจะนิยมทำเป็นแยมมากกว่าค่ะ
อ๋อคือที่นี่เรียกว่าบางลำพูก็เพราะว่ามีต้นลำพูอยู่นั่นเองใช่ไหมคะ
เยี่ยม เฮ้ยพี่แพร
ใช่ค่ะ แล้วในอดีตก็จะมีหิ่งห้อยด้วยค่ะ แต่หิ่งห้อยจะไม่ถูกกับมลภาวะทางแสงนั่นเองค่ะก็เลยจะ
อ่า
อ่าหาได้ยากแล้วค่ะ
อ
พี่แพรลืองจับดูสิ
ม
texture ดีมาก
texture ดีมาก
ใช่ นี่พี่แพรดูนะดูนะ
อ่า
เนี่ยเหมือนมันจะมีไฟอ่ะ
เฮ้ยหิ่งห้อย
ค่ะถึงห้องนี้ทุกคนคงได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะว่าขุมทรัพย์ของบางลำพูคืออะไรคะ
คืออะไร
ภูมิปัญญาของชุมชนนั่นเองค่ะส่วนผู้อ่าปกป้องสมบัติก็คือคนในชุมชนนั่นเองค่ะจะสามารถส่องดูได้ทางด้านนี้ค่ะ
อ่า อ๋อตรงนี้ก็ส่องดูได้ด้วย มีใครบ้างอ่ะ คนที่เราเห็นข้างหลังนี่คือใครเหรอคะ
ก็เป็นคนในชุมชนค่ะ
อืมที่เขามารวมตัวกันแล้วก็เหมือนกับว่าอนุรักษ์
ใช่ค่ะ
สิ่งต่างๆในชุมชนเอาไว้อย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะ ค่ะทางนี้จะเป็นพระ พุทธบางลำพูประชานาถค่ะแปลว่าที่พึ่งของชาวบางลำพูนั่นเองค่ะจะหล่อโดยโดยพระสังฆราชองค์ที่สิบเก้าแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ค่ะเป็นผู้โปรดให้ช่างหล่อขึ้นมาค่ะจะทำจากสำริดค่ะ
อืม ค่ะ อ๋อถือว่าแบบเป็นพระพุทธรูปประจำย่านบางลำพูแบบเนี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อืม
อกข้างซ้ายก็จะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุด้วยค่ะ
ว้าวงั้นเราสามารถสักการะได้เลยไหมคะ
ได้เลยค่ะ
โอเคชาบูเรามาไหว้กัน
ค่ะสำหรับพระพุทธรูปก็จะเป็นศิลปะแบบคันธาระค่ะก็จะมีหน้าเป็นฝรั่งแบบนี้เลยก็จะมี
อ๋อ
พระนาสิกที่โด่งแล้วก็จะมีจีวรเป็นริ้วธรรมชาติแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
มาที่นี่ไม่ใช่แค่เที่ยวนะคะ แต่เป็นการย้อนเวลามาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ในแบบที่เด็กๆ เข้าใจง่ายแล้วก็สนุกสุดๆไปเลย
เป็นยังไงบ้างคะน้องชาบูวันนี้ได้รับความรู้ไหมคะ
ได้ ดูเรื่องเกี่ยวกับคนในสมัยก่อนเยอะแยะเลยค่ะ พี่แพรวล่ะสนุกตรงไหนอะ
พี่แพลวเหรอพี่แพลวชอบตั้งแต่เรียนรู้เรื่องของการที่มาของเหรียญใช่ไหมเพราะว่าที่นี่ก็คือเป็นของกรมธนารักษ์แล้วก็รู้ว่าย่านบางลำพูสมัยก่อนเนี่ยมีอะไรที่น่าตื่นตาตื่นใจเยอะมากเลยด้วยเนาะมีทั้งโรงหนังมีคณะลิเกแล้วก็มีได้แอบไปดูในช่องเล็กๆด้วยแล้วถ้ามีคนสนใจอยากจะมาแบบพวกเราบ้างล่ะคะที่นี่เปิดทุกวันไหมคะ
ที่นี่จะปิดวันจันทร์ค่ะ แล้วก็เปิดวันอังคารถึงวันอาทิตย์เลยค่ะ ส่วนอ่าวันอังคารถึงวันศุกร์จะเปิดตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งค่ะ ส่วนวันเสาร์อาทิตย์จะเปิดตั้งแต่สิบโมงถึงหกโมงเย็นค่ะ
ขอบคุณพี่มะปรางมากนะคะ ที่พาหนูไปชมพิพิธบางพลูค่ะ
ยินดีค่ะ
สัปดาห์หน้าหนูทดลองจะพาเพื่อนๆไปฝึกงานและไปเที่ยวที่ไหน ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย หนูทดลอง Little Explorers
Amarin Tiwi.